ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ต้องที่นี่เลย เติม .in.th ขั้นตอนแรกก็แค่สมัครสมาชิกนะครับผม พอเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกเกมที่เราจะเติม ไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire Overwatch PUBG Call of Duty หลังจากนั้นก็กรอก Open ID เลือกราคาที่เราต้องการเติม แล้วก็กดยืนยัน เติมคูปองง่ายๆที่เติม .in.th อยากจะบอกว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผม ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ผมมากลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ R9U ในวันนี้แล้วก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าหยานะผมใน skin ทันจิโร่นะ โดยที่วันนี้แล้วก็ชนเลนกับไอรินะครับผม โดยที่ตอนนี้ผมก็จะมาโชว์ไอเทมเซตใหม่ที่ว่า เราเขียนไว้ตรงหน้าปกคลิปนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ rune ไอเทมพลังแฝงผมก็จะขึ้นให้ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม โดยที่ตานี้เราก็จะเล่นเป็นพลังแฝง Devil Awakening นะครับผม ส่วนตานี้เราจะไม่ออกเกราะสักชิ้นเลยนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี damage กายภาพที่แบบว่า มีผลต่อเกราะนะครับผม damage กายภาพฝั่งนู้นก็จะเป็นทางด้านของ ไอริและกับไฮยาเตะนะครับ ก็2ตัวนี้จะเป็น True Damage นะ เขาทะลุเกราะเราอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องออกเกราะนะตานี้ แล้วป่ากับ mage ฝั่งเขาก็เป็นตัวเวทนะครับผม เราก็ออกทอยแค่ชิ้นเดียวตอนนี้เราก็ยืนอยู่แล้วนะ แล้วความสามารถของหยางก็คือ ถ้าเกิดลด cooldown ครบ 25% เนี่ย มันจะล้ำได้ไม่จำกัดนะผม แต่เรามีของลด cooldown ถึง 3 ชิ้นนะ ก็เพียงพอต่อหยานแล้วนะผม เฮ้ย เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามขึ้นมา 2 ตัวนะผม โอเค จังหวะนี้ก็ save ก่อนนะ วีล่าดักพุ่มนี้ โอเค ยังไม่ไปนะครับผม เขาจะแช่เลนอยู่นานไหมเนี่ย อาต้าก็อยู่นะครับ เขาคงเก็บมังกรเล็กกันไปแล้วนะ จังหวะนี้เราก็ต้อง save ก่อนนะครับผม ดูที่เลนกลางนะผมว่าใครจะโผล่บ้าง ไอรียังอยู่ตรงนี้
禰豆子、揺れるだろうが辛抱して。
เลนกลางวีล่ายังไม่โผล่นะครับ แสดงว่าเขายังอยู่นะ อย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผม รอจนกว่าว่าเขาจะโผล่ที่เลนกลางนะ เราถึงจะออกไป ติ๊กบอกเพื่อนนะผม เผื่อเขาลงกลางไปแล้วเพราะว่า wave เข้านะครับ ไม่กลับเว้ย อันนี้เขาจนจัดเลยนะ ถ้าเขาไม่กลับเนี่ย โอเค เราก็อย่าเล่นห้าวมากนะครับ มังกรอีก10 วินาทีเกิดนะผม
水の呼吸。
ถึงมังกรเราน่าจะ4พอดี วีล่ากับไอริน่าจะลงไปแล้ว
足を止めるな。
น่าจะมีไฟใหญ่ที่มังกรนะผม
落ち着いて動きを。
โอเค เคลียร์เสร็จแล้ว เล่นเลยครับ โอ้ไม่โดนไม่เป็นไร โอเค เรามี buff มังกรนะผม เดี๋ยวเราเวทฟ้าเลยนะ อันนี้เรา skill พลาดไป2 skill มั้งเมื่อกี้นี้ แต่เราก็ยังได้ roam มาอยู่ก็ถือว่า เราลงมาคุ้มนะผม วีล่าตาย สวยมาก โดน stun โอเคโนตยาได้ kill ไป ก็โดน stun นิดนึงนะ เดี๋ยวเรากลับเลนมาเลยนะผม สังเกตดูการเงินนะ วีล่าเขาเอ้ย เดี๋ยว บังอาจ บังอาจ ตายซะเถอะ flicker ดิ ปึ๊บ อุ๊ย สไลด์ผิดด้าน แต่ยังไม่ตายนะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ เดี๋ยวรีเลย เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นมากันเยอะเว้ย
禰豆子、揺れるだろうが辛抱してくれ。
ไอรี่เขาตัดสินใจเฉียบขาดดีนะ แบบว่า เขาเข้ามาขโมย buff ตอนที่เราไปตี buff ฝั่งนู้นอยู่ ถือว่าทำอะไรเร็วมากนะไอริ
落ち着いて動きを見ろ。
โอเค เราคงช่วยเพื่อนตีไม่ได้นะผม เพราะว่าซิลยังป้วนเปี้ยนอยู่นะ และเลือดเราน้อยด้วย โอเค ตอนนี้ก็สถานการณ์ปกตินะผม แล้วก็ฟาร์มต่อไป กลับเข้าเลนเรานะครับ สังเกตฝั่งตรงข้ามให้ดีๆนะผม ตอนนี้เขาอยู่ที่เลนล่าง เอ้ย เลนกลาง3ตัวนะ การเงินวิล่ากับไอริตอนนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะผม ไอริก็เพิ่งเงิน 1,300 เองนะ เราขึ้นเป็นหลัก 2,000 แล้ว เข้าไปที่เลนกลางต่อเลย เลนล่างโผล่2ตัว เอ้ย เดี๋ยว อะไร ใครจุ๊บอะไรแถวนี้ ตายซะเถอะ เรียบร้อยครับผม นัตยาได้คิวแล้วนะ เราอยากได้คิวจังเลยอะ โอเค 4 นาที 20 วิเราได้มุรามาสะแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะออกเป็นโอนิอาร์นะครับ ไม่น่ามีอะไรมั้งตรงกลาง
よくやってきた。
อ้าว shutdown buff แดงก็ไม่อยู่แล้ว นาตยากดเกิดเหรอ นาตยาพลังแฝงเกิดเหรอ ทำไมเกิดไวจัง
足を止めるな。体を動かせ。
โอเค หลบจุ๊บ สวย เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าผมจะซื้อกราฟ capture มาทำการ stream แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคเพื่อนๆในการหลบ skill นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้คือผมสามารถหลบจุ๊บวีล่าได้นะผม อันนี้เป็นความตั้งใจนะ แบบว่ามั่นใจว่าหลบได้อยู่แล้วนะครับผม
どんな形にも
เดี๋ยวไว้เดือนหน้าผมขึ้น stream เมื่อไหร่ผมจะมาสอนเทคนิคลับฮีโร่ต่างๆให้เพื่อนๆรู้กันนะ มันก็คล้ายๆกับ คอนเทนต์ของพี่เจจอบปะ <laughs> เขาน่าชื่อเจจอบนะผมจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นคอนเทนต์ประมาณนั้นนะผม แต่ผมจะเจาะลึกรายละเอียดฮีโร่ หลบไปจังหวะนี้ประมาณนี้นะผมหลบฮีโร่เอ้ยหลบ skill เลือดป้อมหรือประมาณนี้เราแจ๊ป้อมเลยครับ เราหลบกระสุนป้อมนะปึ๊บ ฟิกโอเค อย่าเพิ่งรีบฆ่าเขานะครับผมเขาพยายามดิ้นรนก่อนนะแบบว่า เฮ้ยฟิกแล้วฟิกหนีอะไรแบบนี้ ให้เขาเสียหายมากที่สุดนะ แต่กรณีที่ว่าจะทำแบบนี้ได้คือเราต้องมั่นใจนะผมว่าเรามี skill ตามนะ เมื่อกี้นี้ผมแบบว่า skill ครบเครื่องมากนะผม ตอนนี้เรามาปิดหลังเลนล่างนะ flicker ไปปุ๊บ ดาต้ามา โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเป็นทอยดีกว่านะ ตัดเลือดไม่ค่อยจำเป็นนะผมตอนนี้ หลบ ไม่จุบอ่ะ ปุ๊บ มาดิ ตอนนี้เรากำลังเกิดจัดๆเลยนะ บอกเลยว่าไม่กลัวใครนะผมจังหวะนี้ โอเค ก็รีเลือดกันไปนะผม ตอนนี้การเงินแล้วก็ 6,000 นะผมวีล่า 2,300 นะ เขาพยายามมาเล่นกับเราเยอะเกินไปนะตอนช่วงแบบเวล1เวล2อ่ะ เห็นไหมที่เขามาอยู่เลนเรานานจัดเลยนะ แล้วก็ ทำให้ timing เขาเสียหมดนะ การเงินเขาก็น้อย เขาไม่ได้เข้าวงเข้า wave ด้วย อะไรประมาณนี้ เงินเราดีจัดเลยนะผม 6,000 ละ ใกล้จะเวล12แล้วด้วย
止めるな。体を動かせ。
ฮายาเตะน่าจะขึ้นมานะ วิล่าอยู่ ลัดโอเค โอเคเพื่อนตีไม่ทันเราน่าจะมาช่วยเพื่อนตีว่ะเมื่อกี้นี้ skill พลาดนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้เราเวล12แล้วนะ เจอเหยื่อรายแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิด ulti ลำเขาเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บทุบไป ลำ โอ้4ตัว ถอยก่อนดีกว่า ปึ๊บ ไม่มี skill 2หลบนะผมปั๊บตาย1ไม่น่าได้โอเค ไม่รอดนะครับผม ถ้าเกิดแบบเราได้เล่นมากกว่านี้น่าจะโอเคนะ แต่ตอนนี้การเงินเราก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม8 นาทีของเราได้ประมาณนี้นี่ก็ถือว่าแบบเราเดินเกมมาดีแล้วนะตอนนี้ timing เราค่อนข้างจะแบบ โอเคมากๆเลยนะ เดี๋ยวซื้อดาบครีไว้รอนะผมรอเงินตรงร้านค้าให้ถึง300นะครับอย่าเพิ่งซื้อดาบนะ รอซื้อถุงมือ เพื่อที่มันจะบวก stack กับ rune เรานะผม rune เราก็เป็น rune เดิมนะอัตราคี 10%นะครับผม แต่ถ้าเกิดได้ดาบครีมาแล้วมันจะกลายเป็น 35-36% นะ ประมาณนี้ โอเค อาต้าวิ่งหนีเราไปแล้วนะครับ ปึ๊บ มา ซิลมี stack ทุบไป รอดไหมเนี่ยปึ๊บ ลำไปก่อนนะผม โอ้โหหลบไม่ทันนะ เรากำลังลำไปเจ้าอาต้าอยู่ เมื่อกี้นี้ก็เป็นช็อตนัวๆนะครับผมแต่สังเกตว่าผมไม่ตายนะถึงจะเอาของคล้ายๆ full damage นะ เป็นเพราะว่าตอนนี้ damage ฝั่งเขาเอาจริงๆก็ เราไม่ได้กลัวนะ warp ด้วยเรียบร้อยเราตายวะ หลบไม่ทัน เอ้ยแลกไป น่าจะแค้นเราจัดเลยวีล่า สกอร์เราตอนนี้7ตาย2นะป้อมฝั่งเขาก็เหลือน้อยแล้วฝั่งเราป้อมหายไปแค่ป้อมเดียวเองมั้ง ตอนนี้เงินเราก็ 8,600 นะครับผม จะ10,000แล้วในเวลา10 นาที ตาย <laughs> พลังแห่งเงินตรานะครับผม ก็วีล่าก็จะเป็นตัวประมาณนั้นนะครับแบบว่าเวล1เวล2ก็วิ่งขึ้น off อะไรแบบนี้ ถ้าจุ๊บโดนก็โอกาสที่ off จะตายหรือว่า off จะจ่าย flick ค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าเกิด off เขารู้ตัวแล้ว off เขาแบบเล่น safe เนี่ยวีล่าก็ทำอะไรไม่ได้นะ จังหวะนี้ได้บวกกันหรือเปล่า
間合いの内側へ、前へ。強くなってる。
เพื่อนกำลังจะขึ้นล่างนะ เราทำบนดีกว่า แจกป้อมไปแจกป้อมไป ตีป้อมไป ตีป้อม ตีป้อม ตีป้อมไป เรียบร้อย ป้อมแตก เหลือแค่ป้อมล่างนะครับผม ต่อไปเราจะขึ้นดาบแดงนะ เนี่ยครับ ถึงเรา cooldown ไม่ครบ 40% ยังไงเราก็มา buff ฟ้าได้นะ ตอนนี้ cooldown เราก็ 40 แล้ว อาต้าเห็นเรานะ เข้ายากอยู่นะ ตอนนี้ Dark Slayer ก็ยังอยู่ด้วย ถ้าแยกไปเอา Dark ก็น่าจะได้ Dark แบบชิวๆเลย วีล่าอยู่กลาง อาต้าอยู่กลาง ปิดทันนะผม เล่นได้เลย จังหวะนี้ โอเค สวน เอาวีล่าก่อนนะผม อันนี้ไม่ชอบที่หน้าส่วนตัวนะ ไม่มีอะไร มานี่มา ปึ๊บปึ๊บ ม้วน โอเค ติดคือ flick ป่ะ ให้จะเตะตายครับผม ตุ้ม เรียบร้อย หลบ หลบไม่ได้ไม่เป็นไร ทุบไป โอเค โดนอยู่ ทุบอีกรอบ นี่ไง 2 ทุบอีกรอบ นี่ไง ฟอร์คิวจังหวะนี้ ม้วน ปุ๊บปุ๊บ หลบ damage โอเค เรียบร้อย ความยิงโดนอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็ห้าวเองนะครับผม หิวเมก้าไง <laughs> แต่ชนะแน่นอนนะ โอเค เอ้ย ชนะเปล่าวะเนี่ย โอเค ชนะอยู่นะครับ ก็แอบมีหวาดเสียวอยู่นะเมื่อกี้นี้ Victory เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ MVP นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เซต item ใหม่ แต่มันเรียกว่าไม่เชิงเซต item นะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆแบบว่า เวลาออกของเวลาเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย ควรออกของแก้ทางหรือว่าตามสถานการณ์น่าจะดีกว่านะครับผม ไม่ควรจะออกตามแบบนี้ทุกเกมนะครับ ควรที่จะเลือกของที่ดีที่สุดสำหรับตานั้นนะ ตอนนี้แล้วก็ 11 ตาย 3 นะครับผม ทำ damage ไปทั้งหมด 37% นะครับ ก็เกือบครึ่งทีมอยู่นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน